ครับสวัสดีครับนะครับ พบกับผมนะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ลุงแอร์พาเที่ยวนะครับ วันนี้ สิ่งที่เห็นไม่ไกลนะครับนั่นคือวัด
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
พระพุทธแสงธรรมนะครับ
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ยู เอฟโอ เมืองไทยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ลุง ถ่ายตั้งแต่เริ่มบากทางเข้าเลยนะเพราะตอนนี้ลุงยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับ ก็คลิปยาวพี่น้องก็เลย
ไม่ถือสา
ต่อไปสองสามช่วงนะครับเพื่อให้พี่น้อง
ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา
ได้รับชมกันเต็มๆนะครับ
ชีวิตของฉันฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า
ก็ วัดพระพุทธแสงธรรมนะครับเป็นวัดที่สวยงามนะครับ
แล้วจะบ่นจะด่า
เป็น คือพูดง่ายๆลุงแอร์ผ่านมาเนี่ย
ไม่สนใจ
ลุงแอร์เห็นหลายครั้งแล้ว
เท่านั้น
ว่าเป็นวัดอะไรนะครับ
จะรักจะแคร์เพียงเธอเท่านั้น
คล้ายๆยู เอฟ โอพี่น้องถ้ามองไกลๆนะครับจะมองคล้ายๆ ยู เอฟโอ เพราะว่ามองไปเห็นบาทคว่ำนะครับแล้วเหมือนจานบินนะ
จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
เหมือนจานบินนะจะจินตนาการนะพี่น้องนะ อันนี้
จะเคียงข้างกันตลอดไป
ลุงแอร์เข้ามาในวัดแล้วนะพี่น้องเข้ามาในวัดแล้วนะครับ เข้ามาในวัดก็จะถ่ายความสวยงาม
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายคอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า
ต่างๆของวัดนะครับ เอ่อ คลิปนี้อาจจะยังไม่จบอีกนะครับ เพราะว่ามัน มีคลิปอีกที่ยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ของวัดนี้นะครับ อาจจะเป็น พันไร่นะครับ
ชาดี
ลุงแอร์ก็เลยได้มีโอกาสก็เลยถ่ายถ่าย ความสวยงามของวัดนี้นะครับ ของวัดพระพุทธแสงธรรมให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เห็นบาทคว่ำไหมครับ ถ้ามองไกลๆนี่จะคล้าย ยู เอฟ โอ เลยครับ เพราะว่า
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ลุงแอร์นี่ชื่นชอบมากเลยนะครับ
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ครับพี่น้องครับนะครับ ความสวยงามของวัดนี้นะครับ
สลัดความทุกข์ของสอง่เราทิ้งมันไป
ตั้งแต ศาลาการเปลี่ยนเลยนะครับ คือสวยงามมากแต่ว่า
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ลุงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนครับเพราะเพราะว่าวันนี้ นะครับ เป็นวันเกิดของท่านเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีนะครับ เพราะวัดนี้เป็นวัดของ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ท่านได้สร้างไว้นะครับ และท่านก็เป็น พระที่มีความเมตตานะครับแต่ท่านก็ทำคลิปของท่านเยอะนะครับเกี่ยวกับทำบุญทำทาน ให้คนยากคนจนนะครับ ก็ลุงแอร์ก็ตามคลิปท่านเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูยังไงก็ <laughs> ยู เอฟ โอ นะพี่น้องเนาะ
ไป ไหม
ยู เอฟ โอ จริงๆ ยู เอฟ โอ เมืองไทยพี่น้องนะครับเตรียมบินนะครับ
เธออยากจะไปกับฉันไหม
เออเนี่ยสวยงามพระรามเก้านะพี่น้องเอ๋ย
เดินทางให้ไกลแสนไกล
ผมก็ บอกตรงนี้ครับนี่ ทำพิธีนี่วันเกิดของท่านนะครับนี่พี่น้องประชาชนโอ้มาเยอะเลยพี่น้องมาเต็มแต่ศาลาเลย
แค่เธอกับฉัน โลกนี้ช่างกว้างใหญ่
นะครับวันนี้มาเต็มศาลาเลย เออโอ้ยอดเยอะมากอ่ะพี่น้องนะครับ
ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน
ลุงแอร์เลยถ่ายให้ดูแต่ว่าลุงแอร์ไม่ได้ไปถ่ายข้างบนให้นะครับ เพราะว่า
แค่เราสองคนเท่านั้น
ลุงแอร์ก็ถ่ายอยู่ข้างๆรอบๆนะครับ เพราะว่า
เธอจะว่า
เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกพี่น้องนะครับ เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรก ไม่เคยเข้าไป
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
นู่นไปนี่นะครับ ก็เข้าไปไหว้พระด้านนงด้านในนะครับ
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
นี่นี่ศาลาศาลาการเปลี่ยนนะน่าจะเป็นศาลาการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าใหญ่มากพี่น้องสองชั้น
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับต้องขอประทานโทษพี่น้องทีถ้า เพราะบางคนอาจจะอยากดูข้างในนะครับ ครับ การตัดทำพิธี
ไม่ถือสา
ฉลองวันเกิดของท่านก็
ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา
ในวันเกิดของท่านก็โอ้ ประชาชนมาจะล้นหลามพี่น้องนะครับสาธุชนมาอย่างเพียบเลยพี่น้องทั้งรถบัส
ชีวิตของฉันฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า แล
รถบัสรถส่วนตั้วโอ้พรึบเลยนะครับ
ว จะด่า
ก็
ไม่สนใจ
ถือว่าบารมีท่านแรงกล้ามากนะครับ
เธอเท่านั้น
ครับที่นี่นะครับ คือวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ
จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น
อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ
จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
ถ้าท่านผ่านมานะครับถ้าท่านจะไปสระบุรีนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ
จะเคียงข้างกันตลอดไป
อ่าเข้าเขตหนองแคนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ท่านจะเห็น ยู เอฟ โอ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
แต่ถ้าท่านมาจากสระบุรีนะครับจะมุ่งหน้ากรุงเทพนะครับท่านจะเห็น ยู เอฟโอ อยู่ทางขวามือนะครับพี่น้องอยู่เที่ยว
หนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า
อยู่ที่อำเภอหนองแคนะครับบ้านไหนหนองนาคมั้งหนองนาคนะครับ จังหวัดสวยสวยงามนะ ถ้าท่านเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าท่านไปข้างในเนี่ย ถ้าเข้าไปดูข้างในจะวัดจะสวยงามนะครับ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ชื่นใจชื่นใจได้ไหว้พระเย็นชื่นใจนะครับทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ แล้วขากลับครับลุงแอร์ก็เอาพระเอาเจ้าแม่กวนอิมมาฝากครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือท่านปรับวิวสวยงามจริงๆพี่น้องนะครับ โอ้ สวยงามคือมาที่นี่ ได้ดูแทบทุกอย่างพี่น้องนะครับ แต่ว่า
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ลุงแอร์เองยังไม่ได้ไปทุกที่ทุกทางหรอกนะครับในวันนี้เพราะว่าก็
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
วัดใหญ่มากพี่น้องวัดใหญ่ นะครับแต่ลุงแอร์พยายามถ่ายเยอะที่สุด
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
นะครับก็ ขาดตกบกพร่องประการใด ลุงแอร์ต้องขอประทานโทษณที่ด้วยนะครับ ก็ขอให้ ทำบุญทำทานร่วมกันนะพี่น้องนะ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ก็โอเคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ให้ลุงแอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีคร
สลัดความทุกข์ของสองัเราทิ้งมันไป
บ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป